สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่หมอจะมาขอสรุปเรื่องเคล็ดลับการเสี่ยงโชค หรือที่เราเรียกทั่วไปว่าการซื้อหวยนั่นเองค่ะ ว่าตามตำราพรหมชาติท่านได้กำหนดเวลาที่เป็นมงคล แล้วก็ให้โชค ให้ลาภในแต่ละวันตามวันเกิดของท่านนั้นๆเอาไว้ หากผู้ใดเสี่ยงโชคในวันแล้วก็เวลาดังกล่าว เชื่อว่าจะได้ลาภผลสมดังใจหมายเผื่อว่าท่านใดวาสนาดีก็ลองเอาไปใช้ในการเสี่ยงเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นสีสันนะคะ เพราะยังไงการทำงานก็คือเรื่องหลักของชีวิตนะคะ สำหรับวันที่ถูกโฉลกสำหรับการเสี่ยงโชคของท่านที่เกิดในวันจันทร์ ก็คือวันที่อยู่ในช่องเดช สีมูละ ตามตำราท่านถือว่าเป็นวันโชคลาภที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่เกิดในวันนั้นๆค่ะ ในที่นี้สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ก็คือ วันพุธ วันเสาร์ แล้วก็วันพฤหัส จะเป็นวันที่มีโอกาสมีโชค มีลาภที่ดีที่สุดค่ะ สำหรับวันที่อยู่ในช่องบริวาร อายุ อุสาหะ มนตรี ถือเป็นวันโชคลาภในระดับปานกลางนะคะ ในที่นี้สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ก็คือ วันจันทร์ วันอังคาร พุธกลางคืน แล้วก็วันศุกร์ค่ะ ส่วนวันที่เป็นกาลกินีก็คือวันอับโชค ไม่ควรเสี่ยงโชค สำหรับคนวันจันทร์ก็คือวันอาทิตย์นะคะ สำหรับเวลาที่เป็นมงคลของท่านที่เกิดในวันจันทร์ ขอให้ดูในช่องที่มีเครื่องหมายคนยิ้มนะคะ จะหมายถึงเวลาที่เป็นมงคล เวลาแห่งโชคลาภ เหมาะแก่การซื้อหวย แล้วก็การเดินทางไปหาลาภ เวลาที่เป็นมงคลของท่านที่เกิดในวันจันทร์ก็คือ ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกา เวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบห้านาฬิกา เวลา สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ และในช่วงค่ำคือ สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีและช่วง หนึ่งนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สามนาฬิกา ช่วง สามนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที ช่วง สี่นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง หกนาฬิกาค่ะ ส่วนเวลาที่เป็นเครื่องหมายกากบาท คือช่วงเวลาที่ไม่ควรเดินทางไปหาลาภหรือการเสี่ยงโชคนะคะ และเมื่อเราเอาวันแล้วก็เวลามาประกอบกัน เราจะได้วันที่มีโอกาส มีโชค มีลาภที่ดีที่สุดของท่านที่เกิดในวันจันทร์ก็คือ วันพุธ วันเสาร์ แล้วก็วันพฤหัส ซึ่งจะเป็นวันที่มีโอกาสมีโชค มีลาภที่ดีที่สุดนะคะ ส่วนวันโชคลาภในระดับปานกลางก็คือ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพุธกลางคืน แล้วก็วันศุกร์ค่ะ ส่วนวันที่ไม่ควรเสี่ยงโชคสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ก็คือวันอาทิตย์นะคะ สำหรับเวลาที่เป็นมงคลของท่านที่เกิดในวันจันทร์ก็คือ ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกา ช่วงเวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที และช่วงบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบห้านาฬิกา สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา และในช่วงค่ำ สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที และอีกช่วงก็คือ หนึ่งนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สามนาฬิกา และ สามนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที สี่นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง หกนาฬิกาค่ะ ตามตำราท่านว่าไว้ ก็ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูกันนะคะ ขอทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ